สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้ก็อยู่ที่นะครับ รามอินทราก็รามอินทรานะครับซอยเก้าสิบนะจะพามาชมรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับเข้ามาใหม่เลยนะครับนี่ด้านหน้าผมบอกได้เลยว่านะครับ ครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งนะครับรอบคันแล้วก็จะมีตัวแร็คหลังคามาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมเที่ยวเลยนะครับพร้อมแบบแคมปิ้งได้เลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับไว้ใช้งานนะครับนะขอนำเสนอนะครับแนะนำนะฮะคันนี้ Innova นะครับ สองจุดศูนย์ วี Gear Auto ปี สองพันสิบห้า นะครับ ไว้นะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับคันนี้นะครับก็เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นตัว สอง จุดเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ V เอ้ย สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับรถ มือเดียวด้วยนะครับนะไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับกิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นรถที่สภาพสวยๆเลยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับอ่าใครที่กำลังมองหาอยู่ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับสามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าเดินทางเข้ามาชมรถมาดูมาทดลองขับกันได้เลยที่นะครับ รามอินทราซอยเก้าสิบนะครับตรงข้ามนะครับโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะนะครับสำหรับเจ้าตัวนะครับอินโนวาคันนี้นะครับเราเปิดขายอยู่ที่นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถฟรีดาวน์ออกรถสุดบาทได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัวรถอินโนวาคันนี้เลยรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะนะครับมาชมเลยนะครับคันนี้นะครับอินโนวาตัวโฉมนี้จะได้เป็นไฟท้ายฮาโลเจนได้ไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้เลย นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ คล้ายๆตัววีโก้แชมป์นะกระจังหน้าจะเป็นสี เทาเงานะครับมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนตัวสเกิร์ต มาให้นะครับไฟตัดหมอกมาให้นะครับคู่นี้เลย สวยๆนะเลขทะเบียนสี่กไก่บใบไม้นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหก มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะไซส์ยางสองหนึ่งห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ดนะครับ นี่เลยสวยๆนะครับยางจะได้เป็นยางปีสองพันสิบเก้านะครับโหล้อแม็กสวยมากสีสวยนะครับดอกยางลึกๆเลยนะฮะยางสภาพสวยๆดิสเบรกคู่หน้านะครับ นี่เลยนะฮะ ตัวรถบางๆมากนะบางมากเลยนะครับแล้วก็ นะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับสวยๆเลยแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะ นะครับตัวเครื่องยนต์จะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร วี วี ที ไอ นะครับ เลยมีกาบด้านข้างมาให้ด้วย แล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ที่มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ คิ้วกันสาดติดมาให้ตรงรุ่นเลยนะครับ ฟิล์มนะครับอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับ นี่นะครับก็ ติดนะครับแหลกหนุมานครับมาให้นะครับ พร้อมตัวกาบด้านบนนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะอันนี้คือตอบโจทย์นะสายแคมปิ้งนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับผมเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ นะสามแถว แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีสเกิร์ตมาให้นะครับ ไฟท้ายคือสวยๆเลยนะ ไฟท้ายคันนี้นะครับดูนะครับ นี่เลย โคมไฟใสๆมีสเกิร์ตมาให้ด้านล่างนะครับ นี่เลยแล้วก็ติดกล้องถอยหลังกล้องถอยหลังจากโรงงานก็มีมานะครับ แล้วก็เขาติดเพิ่มมาให้ด้วยนะครับคิ้วก็ตรงนี้เป็นสีโครเมียมเลยนะครับ กระจกด้านท้ายจะเป็นไร้ฝ้าแล้วนะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกตัวที่สามนี่บนหลังคานะฮะสวยๆนะครับ นี่นะฮะก็สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะ เปิดบริการทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดเลยนะครับไปดูภายในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับในส่วนตัวภายในนะครับ เลิศมากนะฮะสวยงามสวยงามเลยครับ ในส่วนตัว เม็ดอาร์ตภายในเดิมๆน็อตไม่มีขยับลูกค้านะครับ โอ้สวยจัดเลยนะฮะแล้วก็เป็นสีที่บอกได้เลยว่าสีนี้หายากมากนะหายากมากเป็นสีเทานะครับ สีเทาดำนะครับแล้วก็ได้เป็นสภาพรถสวยๆแบบนี้นะ นานๆจะเข้ามานะ ตัวนี้ก็ติดนะครับพรม ข้าวหลามตัดมาให้นะครับ คือภายในจะได้เป็นสีเบจนะครับ คือดูสะอาดตามากแล้วก็กว้างนะครับ แล้วเครื่องมือต่างๆอยู่ครบเลย เบาะแถวที่สามเขาจะพับ ได้นะ พับด้านข้างนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ราวแล้วนะครับ มีจอมาให้ตรงกลางนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆ การันตีได้เลยนะฮะใครได้คันนี้ไปนะครับ คุ้มมากนะครับ รถสวยมาก สวยจัดๆเลยนะครับ อันนี้ผมขอการันตีได้เลยนะครับ ใครได้ไปนะครับ คุ้มจริงๆนะครับสำหรับอินโนวาคันนี้นะครับ สีนี้เราไม่ค่อยได้เห็นใน ตามท้องถนนนะครับ ก็เนี่ยด้านหลังแผงประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น อืม กันล็อกนะฮะ ล็อกกันเด็กเปิดจากด้านหลังจากภายในนะครับ นะ แล้วก็แผงประตูเนี่ยกริบเลยแทบไม่มีริ้วรอยเลยลูกค้านะครับนะเสริมนะครับความสวยด้วยกับลายไม้นะนะครับ แล้วก็ กระจกไฟฟ้าพอเปิดข้างในจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวรถเนี่ยเม็ดอาร์ตต่างๆนะก็โอ้โหแกะยากมากบอก บอกได้เลยว่าแกะยากนะครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลย อ่านะครับ ใครที่ดูนะครับคลิปนี้อยู่นะครับสนใจนะครับ กลัวไม่ทันนะครับ สามารถนะครับโอนจองล็อกตัวรถได้เลยนะครับนะโอนเข้าบริษัทได้เลยนะครับ นี่แล้วก็นะครับเบาะสภาพสวยๆเลย นี่นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะเจเว้นมีที่พักแขนนะครับ คือเหมาะสำหรับครอบครัวมากเลยนะ ตัวนี้ ครับจอขนาด เก้า นิ้วนะฮะ นี่เลยนะครับผม ภายด้านหน้านะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอแอร์นี่แบบ จริงๆนะครับ อยากให้มาเห็นตัวจริงนะครับว่าคันนี้นะครับไม่ได้โม้จริงสภาพ นะครับ สวย สวยงามเลยนะครับแผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับรายละเอียดนะครับ ครบเครื่องเลยนะครับนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตต่างๆนะเดิมๆหมดเลยอ่านะครับ นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะแบบ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ คือเบาะของเขาอ่ะสภาพสวย สวยงามเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็กนะครับ ตรงนี้หุ้มด้วยกับหนังนะครับ สีเทาแล้วก็มีลายไม้นะครับ อ่ากระจกนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ พับยังไม่ไฟฟ้านะครับ นะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอจากโรงงานนะครับ บลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี ได้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะหน้าจอแท้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบออโต้นะครับผมมีจอดิจิตอลตรงกลางนะครับ เกียร์ manual เอ้ยเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock มาให้นะครับ ตัวนี้ติดกล้องจากด้านหน้ามาให้ด้วย นะฮะแล้วก็ในส่วนตัวนะครับ นี่ที่บังแดดนะครับ ยังไม่แกะพลาสติกเลยนะฮะ โหคันนี้ครบเครื่องจริงนะครับ ใครได้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนนะครับ นานสูงสุดได้ เจ็ด ปีเลยนะครับ อ่าผ่อนนานสูงสุดได้ เจ็ด ปีเลยนะ ติดต่อมาได้เลยนะมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่ในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ นะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยลูกค้านะครับ นี่แผง แผงฉนวนทำความร้อนอยู่สภาพเดิมนะสติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับ นี่นะฮะสติ๊กเกอร์มอกนะครับ อยู่เดิมๆเลย แล้วก็คันนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ นี่จะเป็นตัวเครื่อง หนึ่ง ที อาร์ นะ ก็เป็นตัวเครื่องขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เครื่องยนต์เบนซินนะครับ นี่เลยไม่เคยเติมแก๊สมานะครับนะคันหน้าเดิมๆห้องเครื่องสะอาดแห้งเลยนะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ น่าสนใจมากนะฮะคันนี้น่าสนใจมากนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะยูสคาร์นะครับ เดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ เปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Toyota INNOVA นะครับ สองจุดศูนย์ วี นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ